ห้า เมืองที่จะจมน้ำเร็วที่สุดในเอเชีย รู้ไหมครับว่าบางเมืองในเอเชียกำลังค่อยๆจมหายไปใต้ทะเลจากภาวะโลกร้อนดินทรุดน้ำทะเลหนุน และนี่คือ ห้า อันดับ อันดับที่ ห้า กรุงเทพ กรุงเทพกำลังทรุดลงเฉลี่ยปีละ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร ส่วนหนึ่งมาจากการสูบน้ำใต้ดิน น้ำหนักอาคาร บวกกับระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นเรื่อยๆ หลายพื้นที่อย่างบางนา พระโขนง บางขุนเทียน มีน้ำท่วมซ้ำซาก นักวิทยาศาสตร์เตือนว่าหากไม่แก้ไขจริงจัง บางส่วนของกรุงเทพอาจอยู่ใต้น้ำในไม่ถึง สี่สิบ ปี อันดับที่ สี่ จาการ์ตา คือหนึ่งในเมืองที่จมน้ำเร็วที่สุดในโลก บางเขตทรุดลงปีละกว่า ยี่สิบห้า เซนติเมตร ต้นเหตุคือการสูบน้ำใต้ดินหนักมาก จนดินยุบน้ำทะเลไหลย้อนเข้ามา รัฐบาลถึงขั้นประกาศย้ายเมืองหลวงไปที่เมืองนูซันตารา เพราะอยู่ต่อเสี่ยงจมทั้งเมือง อันดับที่ สาม ธากา เมืองหลวงบังคลาเทศ ต้องเผชิญทั้งน้ำท่วมดินทรุดและพายุ ประชากรจำนวนมากอาศัยใกล้แม่น้ำ พื้นดินทรุดลงต่อเนื่อง หลายเขตเสี่ยงจมน้ำบ่อยขึ้น อันดับที่ สอง เซี่ยงไฮ้ แม้จะเป็นมหานครทันสมัย แต่เซี่ยงไฮ้ก็ทรุดลงเรื่อยๆ เพราะการก่อสร้างหนักใช้น้ำใต้ดิน และอยู่ริมปากแม่น้ำ นักวิจัยรายงานว่าเมืองนี้กำลังจะจมน้ำเฉลี่ยปีละหลายมิลลิเมตร และอันดับที่ หนึ่ง เมโทรมะนิลา มะนิลาคือเมืองที่จมน้ำเร็วที่สุดในเอเชีย หลายพื้นที่ทรุดลงปีละสูงสุด สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตร เพราะสูบน้ำใต้ดิน การสร้างเมืองที่รวดเร็ว และพายุที่รุนแรงขึ้นทำให้แนวชายฝั่งถอยร่น บ้านหลายหลังอยู่ไม่ไหวต้องอพยพ นี่คือเมืองที่กำลังหายไปต่อหน้าต่อตา และนี่คือ ห้า เมืองที่กำลังจะจมน้ำ ตกใจที่มีกรุงเทพอยู่ด้วย เพื่อนๆล่ะอาศัยอยู่ที่จังหวัดไหนกัน